สวัสดีค่ะ ชื่อครูแอนนะคะ อยู่โรงเรียนชุมชนบ้านบุ่งคล้าวิทยา วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องสมการ การแก้สมการนะคะ คือการหาคำตอบของสมการ หรือการหาค่าของตัวแปร ซึ่งทำให้สมการนั้นนะคะ บอร์ดก็คือจะอยู่ในรูปของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็จะมีเนื่องความสัมพันธ์นะคะ ของเครื่องหมายบวกลบคูณหารนะคะ การแก้สมการนะคะ ตัวอย่างวันนี้คุณครูมีตัวอย่างสมการนะคะ ก็คือ บวกยี่สิบมีค่าเท่ากับสามสิบห้านะคะ เราก็จะสังเกตจากสมการเนี่ย ห้า เอ็กซ์ คูณอยู่กับเอ่อ x คูณอยู่กับห้านะคะ แล้วก็มีบวกยี่สิบ บวกยี่สิบต้องย้ายไปฝั่งขวา จากความสัมพันธ์ก็คือเครื่องหมายบวกต้องย้ายไปลบนะคะ จะได้ว่า ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ สามสิบห้า ลบยี่สิบ ห้า เอ็กซ์ เลยมีค่าเท่ากับ สิบห้า เพราะว่า สามสิบห้า ลบยี่สิบ นะคะ ห้า คูณอยู่กับ x เราต้องย้ายห้าไปเพื่อหาค่า x คูณอยู่ย้ายไปหารนะคะ เราจะไม่เขียนเครื่องหมายหาร เราจะเขียนอยู่ในรูปของตัวส่วน ก็คือจะได้ว่า สิบห้า ส่วนห้า นำห้าไปตัดทอน สิบห้า ข้างบนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สาม x เลยมีค่าเท่ากับ สาม ทำให้สมการนะคะ หรือว่าคำตอบของสมการเนี่ย มีค่าเท่ากับ สาม ค่ะ